ทันเลย
อันนี้มึงทำ
เหี้ย
เปล่าเนี่ยปัญญาอ่อน
สกิลที่มึง
เหี้ย
มันเห็นว่าเหี้ยได้ป่ะไอ้สัตว์ไม่ได้ชนสีสุด
เฮ้ยใครพูดที่อะไรคนเดียววะนะ เฮ้ยพูดอะไร
สีสุดมันก็ดีนะเหี้ยสีน้ำเงิน
มึงคุยกับใคร
ใส่ได้ปะล่ะ
มึงคุยกับใครไอ้ดอมเฮ้ยดอมมึงคุยกับใครเนี่ย
เกตตัวพี่ตัวครับดี
ไอ้สัตว์
มันยืนอยู่ใกล้เราไง
กูเห็นมึงเอาหน้าถือแพงคุยคนเดียวไอ้สัตว์
ดูไปแล้วดู
บอกเลยนะเมื่อกี้เมื่อกี้ที่มันขับมาดูว้ายมันเห็นคนเรามันก็ลุ่งเหมือนกันน่ะอุ้ยไม่อย่าพี่อย่าอย่าไปพี่อย่าไปเชื่อ เบิ้ลเบิ้ลเสียงอะไร
ฟังฟังฟังลงแล้วลงแล้วฟังฟังมันจะวิ่งมาข้างบน
ไม่ได้กี่โมง
ถ้ามันวิ่งข้างบนเราไปเล่นข้างล่างข้างล่างข้างล่างให้หมดเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
ดักดักไม่กี่คนแล้วไปเล่นข้างล่าง
มันมันจะห้อยตัวลง
มันลงแล้วพี่มันลงแล้วพี่มันลงแล้ว
เอานะเว้ยสู้นะเว้ย
พี่
สู้ไม่สู้สู้เว้ย
ใส่เกาะก่อนดีกว่าไอ้เหี้ยเอาชัวร์ เดี๋ยวกลัวโดนบักแทงไอ้เหี้ยหลบแล้วโดนใส่เกาะเอาชัวร์ดีกว่า
รอบนี้กูบอกเลยสมิงมาเจอแน่ไอ้เหี้ย
มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
กูบอกเลยสมิงมาเจอแน่รอบเนี้ย
กูทำอะไรตรงนี้เราดักเยอะไปเปล่าว่าเรายืนออกกันเยอะเกินนะเว้ย
ชุบด้วยนะเด้งชุบด้วยนะ
โอเคข้างล่างหน่อยข้างล่างหน่อย
มันไฟแล้ว
ไหลลงไปข้างล่างหน่อยเดี๋ยวถ้ามันมาบอกลงไปข้างล่างไป
แคมโพสแคมโพสแคมโพส แคมโพสฝั่งมาร์เก็ตใหญ่
มันมานะย้ายมันได้ชุบอ่ะ
ถ้าถ้าคาได้ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วแต่มันไม่กล้าบวก
มันน่าจะเล่นข้างบน
มันกลัวมันกลัว
เพราะว่าถ้าถ้าเล่นข้างบนเราไปเล่นข้างล่าง เราจะได้เปรียบ
ว่าเขารอเวลา
ก็เล่นเนี่ยลืมเนี่ยลืม
รอใกล้หมดแล้วเขาก็มาไฟทีเดียวอ่ะพี่ พอมันจะหอมอะไรใช่ปะ
เราไม่ต้องไปอุ้มไม่ต้องไปอะไรนะเว้ย
รีประเทศเที่ยงคืนปะ
ไอ้ภูมิอยู่ไหนวะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เออแล้วตอนนี้มันลากได้ไหม
ไม่ได้แล้วไม่ได้
อ๋อมันจะมาลองเชิงหรือมั้งลองเชิงหรือเปล่า
ยี่สิบห้าถึงได้
มันมานะมันมา
มามามา มารถมาปืนปืนปืนมาปืนมาปืนมา
ไม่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 ต้องต้องลงมากไม่ต้องลงมาก
ลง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 
ไอ้ควายมึงมาไอ้ควายไอ้ควาย
ลงมา
ไอ้ขยะไอ้เหี้ย
มาดิมีแก๊งมาดิมาดิ
ไอ้เหี้ยขยะลงมาไอ้เหี้ยขยะมึงลงมาดิไอ้เหี้ยขยะมึงลงมาดิ
ลงมาดิเหี้ยเหี้ยไปไอ้เหี้ยจ้าไอ้เหี้ยไอ้ขยะไอ้ขยะ
อย่าไปทันทีเลยสัตว์
จะมีประวัติไอ้เหี้ย
ลงมาดิไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ยขยะ
ไอ้เหี้ยแกงไอ้เหี้ยแกงไม่จังหวะไอ้เหี้ย
เลือนไอ้เหี้ยมีเลือนไอ้เหี้ย เลือนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
มาเล่นตรงนี้ไม่ดีหรอตรงนั้นมันไม้อ่ะ
เพื่อนตาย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 
โอ้โหขี้
เพื่อนนะ
เพื่อนเพื่อน
เป็นเนินเป็นเนิน
เข้ามาเล่นข้างในเข้ามาเล่นข้างในเข้ามา เข้ามาข้างในนี้
มาข้างใน
ไม่ไม่ต้อง
ปืนเขายิงโคตรดี
เอาเชี่ยดิเอาเชี่ยไอ้เชี่ย
คือเหี้ยอะไร
เข้ามาเข้ามาเข้ามาช่วยหน่อยช่วยมาเร็ว ออกมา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 
เพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ยังจะยิงกูอีก
อย่าลุกกันดิ
มันไม่
ปืนมันตีอยู่ข้างนอก
ไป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 
ได้มาเลย
ใครตายเด้ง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 
เอามาเอามามาอุ้มหนีเว้ยมาอุ้มหนีอยู่เอาดิ ระวังไม้ระวังไม้
เอาเลย
ดันด้วยดันด้วย
เพื่อนเราโดนบ้างเพื่อนเราโดนบ้างเยอะ
แล้วเราหนีทำไมอ่ะ
ชนชนไปดิขึ้นไปดิเพื่อนเราโดน
ไปดันไปดันไป
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ดันดันดัน
ตายควายจอนไอ้จอนเหลี่ย ตายไปควายเฮีย
ตายไปเฮียตายควาย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้พวกอะไรตามมาทุ่งพวกอะไรตามมาทุ่งพวกอะไรตามมาทุ่ง
เอาเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อน
กันกูหน่อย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 ได้มันกันกูหน่อยกันกูหน่อย
กันไปเลยหน่อยเลยไปเลยไปเลยไป
มาแล้วศพมันขึ้นมา
เย้กูกินว่ะ
ไปไป
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมาดันขึ้นไปดันขึ้นไป
เฮ้ยตัวนึงเห็นไหมคนแทงกันเองเนี่ย
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ยังโง่ควายเชี่ยมันเก่งเชี่ยควายมันเชี่ย โง่มากนะมึงควายเชื้อนี่เชี่ย
เหี้ยแกขยะแกมีประวัติเหี้ยโง่เหี้ยแกก็ถูกควาย เหี้ย
มันไม่ได้เก่งอะไรควาย มาดิมาดิเหี้ย
เหี้ยสภาพแกอยู่มานานเลยแค่นี้เหรอวะไอ้เหี้ย
อืม
อีเบ้เบ้อยู่อีเบ้เบ้อยู่
มาดิสัตว์มาดิตนมาดิลุกขึ้นมาสู้กูดิมึงลุกขึ้นมาสู้กูมึงร้องเหี้ยอะไร
ควายเชี่ยแก๊งพวกมึงควายเออมากนะมึงแต่
เป็นอะไรเฮ้ยอย่าลุกมันเยอะอย่าลุกมันเยอะ
มีพวกโง่ๆพวกมึงอะโง่ปากกระดอนมกนักแล้วกูไม่ได้ควายโง่มากนะมึงเหี้ยแต่ละตัวมีโง่ทั้งนั้นเลยเหี้ยไอ้เอ๋ยเหี้ยไอ้ควายโง่โง่
เก็บราคาเก็บราคา
ครับเก็บผลครับ
เหี้ยอะไรสัตว์
นี่นะพี่อะไร นี่ไอ้ควาย
เหี้ยโง่
แก๊งมึงมีควายทั้งแก๊งไอ้เหี้ย พวกกูยังร้องไม่
ปลดดิปลดดิปลดดิ
ไอ้ควาย มีแต่ของกระบอกไม่มีสัตว์
ปลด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 ให้หน่อยปลดให้หน่อย
ไม่มีกูหมดแล้วหมดแล้ว
ผมจะไม่ได้ล็อกแขนผมเลย
ใจเย็นเย็น
ปลดล็อกมือหน่อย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 
กันหน่อยไอ้ดอมกันหน่อย
ปลดล็อกมือหน่อย
สวยหลวดสวย โอ้ยเลือกครับไอ้สัตว์เอ้ยกูจะเชิญอยู่แล้วเย็นแม่
ไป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 
ไอ้เหี้ยแค่ถามแม่มึงเหรอไอ้สัตว์เอ้ยคุยไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรเหี้ยเลย แค่ถามพ่อมึงเหรอมึงจะแค่ทำเหี้ยอะไร กูกำลังมาสวยๆเลยอ่ะไอ้เหี้ย แทงแหลกแทงลาไอ้เหี้ยแถมชุบเพื่อนแม่งเสือกแคสพ่อมึงไอ้เหี้ยชุบแม่งแทงแม่งตั้งนานไม่แคสแม่งทีชุบเพื่อนแคสคุยไอ้เหี้ยดีจริงๆโอ้กูเซ็งว่ะ กูแทงแรกเลยไอ้เหี้ยถ้ากูถ้ากูจับแดกไอ เอ็ม ไนน์ มึงคิดว่าไงคนดูกูถามถ้ากูจับ เอ็ม ไนน์ มึงคิดว่าไงไอ้เหี้ย ถ้าตอนนั้นน่ะที่กูแทงอยู่มันเป็น เอ็ม ไนน์ ที่กูถืออ่ะไอ้สัตว์ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หนึ่งทับหนึ่งได้อยู่ ไอ้เฮ้ยปากหลาม แทงยับเลยสัตว์ อีโมไม่ได้อะมันมันจะมีมุมอีโมหลายมุมมากเลยแต่แบบโดนยิงตลอดเลยเฮีย แล้วก็บวกพลาดอยู่ช็อตนึงอะช็อตง้างมีดเลยเฮีย ช็อตอีโมแม่งโดนยิงหมดเลยสัตว์ อย่าตัวบั๊กขอร้อง
มีแต่ไอ้ต้นคนไอ้อะไรอ่ะ
มาเพื่อนพี่มาพี่มา
ยังไม่ทำอะไรเลย
พวกมึงอ่ะไอ้สัตว์ไม่มีปืนก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
คนล็อกมานี่
ไอ้สัตว์
ออกแล้วออก
พวกเด็กโง่
ได้แค่คือควายก็เป็นงี้แหละโง่
ออกให้หมดเลย
นี่พี่บอลมานี่พี่บอลมานี่
ไม่ไม่
ผมนี่
เอาให้พี่ตัดมาคนให้พี่
ตรวจไม่ได้ตรวจ
นี่นี่นี่กูปลดให้กูปลดให้เดี๋ยวกูปลดให้
ปลดแล้วปลด
แล้วปลดแล้ว
ปลดแล้วปลดแล้วปลดล็อกกันเองไอ้เหี้ยตำรวจล็อก
ถอยดิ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 
ปลดแล้วปลดแล้ว
ไปไปไป
เก็บอาวุธเก็บอาวุธ
ไอ้หัวทองอยู่นิ่ง
ควายเหี้ย
ปลดแล้วปลดแล้ว
แจ็คแม่งมี
บอลนาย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 
อยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่ง
ปลด
ปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้ว
ออกดิ
เอ้า
อ้าว
ไม่ปลดไปแล้วนะ
ปลดแล้ว
ปลดไปแล้วตำรวจผมปลดไปแล้ว ไอ้สายฟ้าสายฟ้าสายฟ้าอยู่ไหนวะ ขอขอก่อนหน่อยเดี๋ยวขอก่อนหน่อยได้ปะเทรดก่อนทันปะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองหนึ่งเก้าเก้าสอง สวยสวยสวย
อะไรขับรถกูวะ
ไม่ได้ออก
บอลมาบอลบอลมา
เละเละ
เตะไม่ได้ออกเตะไม่ได้ออกเตะไม่ได้ออก
นะครับที่แทง
เราด้วยเราด้วยอุ้ย ทำไมตำรวจถ่วงกู
ดันไปตรงนู้นหน่อยดิสกอตเปิดจุดติ้งบอกเพื่อนดิ
ไม่ตำรวจเป็นอะไรกับผมมากป่ะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
ไอ้สัตว์เลื้อนไอ้ควายเลื้อนจัดเหี้ยแกงเลือดเลื้อนไอ้เหี้ย
สู้กูไม่ได้ไอ้ควาย
ยังไม่บอกกูนะใครจะบอกกูใครจะบอกกูใครจะบอกกู
แกงเลื้อนเหี้ยแกงเลื้อนไอ้เหี้ย
จะบอกกูใครจะบอกกูนะล็อกให้ใครจะบอกกูหัวล้วน
ใครตายเด้งนะใครตายเด้งนะใครตายเด้งใครบอกกูไอ้เขือตายปะเนี่ย
ตายปะ
ใครจะล็อกบอกกูนะนะเดี๋ยวกูล็อก
แปะขาวว่างนะ
พื้นที่ค่ะ
ไอ้ลามมาขึ้นกูลามมาขึ้นกูก่อนสิแปะขาว
ไปไปแยกแยกออกจากพื้นที่ออกจากพื้นที่
กดเพื่อน
ปลดแล้ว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 
กดเพื่อนชุบเพื่อน
เฮ้ยน้อง
กดเพื่อนชุบเพื่อน
กดยังกด
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บแล้วเก็บแล้ว
เรา
เก็บแล้ว
เราเสียไปฟังพี่ดิออกมาออกมาออกมา
โอเคโอเคโอเคพี่กัน
ครับ
ออกเลยนะออกเลย
ตำรวจครับจะยิงทำไมครับผม
โอ้กูเวียนหัววะ
เลยดิเสียฟรีเลยเหี้ย
เจ๊ตายไหมเอ๊ะ
ไปตายเขาแคสเขาแคส
สีอะไรอ่ะ
ออกครับ
ออกมีหน้ากากหลายคนครับ
มันตกรถ
หน้ากากหลายคนไม่ใช่หรอ
เพื่อนดิเพื่อนดิใครมีที่
เฮ้ยพี่ผมจะ
ตายไปเนี่ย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 
ไม่ไม่ตายเป็นปลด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 
ไม่มีหมดแล้ว
ออกเลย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 
กูล้มไม่พักเลยโอ้
หน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
จะยิงกูอะไรไหนไม่ไม่เขาแคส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 แคสแคส
ตำรวจบอกกูแทงตำรวจเลยเฮ้ยกูตำรวจเลย
อะไรแทงตอนไหนเนี่ย
พี่ชุบใครอ่ะ
ชุบใครเขาแคสนะ ที่นอนอยู่แคสนะ
รอรอรวมกันไว้รอเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอรอ
เฮ้ยดูฝั่งนู้นดิเพื่อนเราดัน
แคสปะเนี่ยอันนี้ตายปะเนี่ยเด้งดิเด้งได้ปะฮัลโหลไอ้จ้า
เอ็งกิ้วนะนะป๊าป๊า
มึงไม่เด้งเหรอโอ้ที่ยืนนิ่งกันแคสปะเนี่ยไอ้เหี้ย
มาขึ้นรถมาพี่สายฟ้าขึ้นรถมา
เราคือเปิดไฟ
ไม่ไม่น้องไอ้น้องไอ้โดนโดนโดนเองมาเองเองมาดิโอ้ย
เอ้า
ไป
แคสป่ะเนี่ย
เพื่อนเราแคสนะ
เอามาข้างในมาชุบเพื่อนข้างในชุบเพื่อนข้างในมาชุบเพื่อนข้างในมาชุบเพื่อนข้างในไป ตรงศพ
กลับกลับกลับแลนเรากลับกลับตรงนั้นน่ะไม่ใช่แลนเรากลับกลับไป
กับแลนกับแลนกับแลน
กลับแลนกลับแลนไม่ใช่แลนเราเฮีย
ไม่เลสบวกต่อทำไมอ่ะมันบวกต่อไม่ได้อะไรเลยเว้ย
ชุบก็พี่ตรงนั้นอะ
ไม่มึงปล่อยมันไปดิมึงจะมึงจะไปติดคุกเหรอ
น้องอย่างเดียวลูกน้องโง่
ไอ้เหี้ยเออยิงเป็นผักเป็นบาเลยป่ะไอ้เหี้ย
เยอะเขาได้มีเยอะเขาได้มีเยอะบ้าง
เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหเกิดมาก็ตายชีวิตแม่งไม่ฆ่าเหี้ยอะไรเลยไอ้ควายเกิดมาก็ตายชีวิต
เดี๋ยวมึงไปเรียกเฮียเบมาดิมันอยู่เรียกเฮียเบมาดิไอ้เฮียไปมันเป็นแรปแหล่ไอ้แรปแหล่เบฟอยู่ไหนอะมึงเรียกมันมาดิไอ้เฮีย
เหี้ยแกงสะถุนนี่เหี้ย
จะกระทืบปากมันไหนเฮียเบฟไอ้สัตว์ไปเรียกมันมากูจะกระทืบปากไอ้เฮียเบฟมันไอ้สัตว์กูจะกระทืบปากไอ้เฮียเบฟกูเรียกเฮียเบฟมา
ต่อไอ้เหี้ยตาย
ไปไปเรียกไปเรียกไอ้เฮียแรปแหล่มาไปเรียกแรปแหล่มาไปเรียกเบฟมาไอ้สัตว์นั่นแหละไอ้เหี้ย
เราก็ตายต่อได้พวกแบบ
มึงไปเรียกอีเบฟมาไอ้เหี้ยไปเรียกอีเบฟมาไปเรียกอีเบฟมาไปเรียกอีเบฟมา
ปลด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 ดิปลดดิปลดดิฮัลโหลฮัลโหลปลดกูคนหนึ่งดิ
เหี้ยอะไรน้องกู
ปลดดิปลดดิปลดดิปลดได้ปะ
ไอ้ปลาฉลามงงเมื่อไหร่จะตายวะไอ้เหี้ยกูถามจริงเด้อ
มึงพาไปตายไอ้เหี้ย
ปลดให้ปลดให้ปลดให้
อะไรอะไรอะไรมึงคนเหี้ยอะไรมึงทำเหี้ยอะไรกระจอก
ตลอมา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 
ตำรวจมาตำรวจมาตำรวจมา
ว่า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 มาตลอมาเก็บวุฒิเก็บวุฒิ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เก็บอาวุธเก็บอาวุธตลอมา
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ
ไปไปไป
ไหนอะฮะอีเบฟไปไหนอะอ่ะอีเบฟลูกพี่ไปไหนอะฮะไอ้สัตว์เอากระโปรงมาใส่
ไม่อุ้มเหรอ
เราเราหาไม่ไม่อุ้มครับไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้ม
ผมคนละให้
บนรถได้ต้องรอกูลงก่อนกูลงไม่ได้มึงมึงอ่ะต้องขึ้นมาปลดบนรถเลยปลดบนรถได้
เธอเธอเรียกอะไรอ่ะเธอ
มึงมึงขึ้น
มาเดี๋ยวปลดให้เดี๋ยวปลดให้เดี๋ยวปลดให้
ยังไม่สดเลยยังไม่สดเลย
ปลดปลดได้ไหมใครมีบ้าง
มามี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 
อืม
ไม่บอกเพื่อนไม่ต้องบวกแล้วบอกมึงบอกมึงบอกเพื่อนไม่ต้อง
พอเลิกบวกเลิกบวกพอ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 
โอ้โห
ออกมาเลย
เออใครเผาอ่ะ
ไปเผาวะเฮียยังเถื่อน
ความดอมไม่ต้องบอก
ยาไอยาวิ่งไวมันจบได้ไหมอ่ะ
ครับได้ครับเอามาให้หมด
ยายาอยู่ไหนอะอยู่ไหน
ยายาวิ่งไว
เลยยา
เอาให้หมดเลย
อ๋อจบมาได้หมดเลยใช่ไหมโอเค
ใช่ครับได้ได้หมดเลย นอกนอกจากไอ้พวกวอตคอยกาชาอะไรอย่างเงี้ยห้ามจบ
ก็คือจบได้หมดเลยเนาะ
ใช่ครับพวกล็อกพิกอะไรได้หมดเลยครับแต่ว่าแต่ว่าไอ้พวกนี้ตำรวจยึดนะครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ
มีมีมีที่ปลดกุญแจมือเพื่อนอีกปะมีใครแบ่งได้ปะ
มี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 จบมันมา
หนึ่งเก้าเก้าสองหนึ่งเก้าเก้าสองไม่มีเลยไปปลดหมดละหนึ่งเก้าเก้าสองสวย
หนีดิเราออกให้หมดออกให้หมดเลยพี่กูหน่อยลองพี่กูหน่อย
มีมีมามามา
ขโมยยางมันเอาหกเส้นไอ้สัตว์ไปแล้ว สามทีแล้วคุณเป็นอะไร
เนี่ย
ผมยังไม่ได้ทำอะไรด้วยซ้ำตัวปาก็ไม่ออก
พี่ตอนพี่ตอนอยู่นิ่ง
มือเลยครับ
พี่ตอนมานี่พี่ตอนมานี่พี่ตอนมานี่พี่ตอนพี่ตอนมานี่มานี่ไอ้เหี้ยตอนไอ้ตอน อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
มึงจะไปมึงจะแพ้กับมันต่อทำไมกูไม่มีที่ปลดอ่ะนะเพื่อน
ๆหมดแล้วหมดแล้ว
ไปไปก่อนไอ้ดอกไอ้ดอกไอ้ดอก
ไอ้โรถมานี่ไอ้โรถไอ้โรถมานี่ไอ้โรถมานี่ อยู่นิ่ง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 
เลยโง่เฮีย
ไม่ได้
เฮียอยู่นานจริงเหรอบอสบอสมันช่วยเฮียอะไรบ้างไอ้เฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
นอกจากบ่นอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยออกมามึงจะมาทำไมอ่ะ บอกว่ากูบอกว่าเลยออกได้แล้ว หาที่รวมดิ
เออใช่ใช่ใช่หาที่รวม
น้องไม่มีแล้วมึงจะไปแทงมันทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องแทงแล้วพี่
ไปดิไปดิไป
อะไรอะไร
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่เบิกรถก่อน
ใช่พี่
ตรงนี้กูเตะออกจากแก๊งแค่นั้นแหละกูบอกให้เตะออกจากตรงนี้แค่นั้นแหละ ต่อไปเจอกูบอกไม่ได้
อะไรวะกูบอกว่าไม่ต้องเข้าไป
ออกไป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 
ไปหาที่รวมไปไปหาที่รวมไปหาที่รวม
เดี๋ยวโดนต่อแคนพี่
ทำเหี้ยอะไรกูบอกให้ออกตั้งนานแล้วไอ้สัตว์
ออกออกออกเร็วออกออกพี่สุดไปด้วยพี่สุด
เบิร์รถกลับเบิร์รถกลับเลยเบิร์รถกลับเลย
พี่สุดรถบักแน่เลยอ่ะ
รถเราอยู่ไหนอะด้านในปะ
มึงเก็บไปแล้วมึงเก็บไปแล้วมึงเก็บไปแล้วมึงเก็บไปไม่ใช่หรอ
ขับไปดีตำรวจจะยิงไม่เห็นเหรอน่ะ
โหลโหลว่างว่างขึ้นมาขึ้นมาคนนึงอ่ะ
อ๋อผมไปกับเพื่อนไปรับไปรับคนอื่นเลย
เนี่ยทำไมจะขึ้นไม่ได้
ไปไหน
ไปรวมไปรวมรอรวมรอรวม
พี่พี่ชาบุกไปแล้วนะครับ
รอรวมรอรวมขับไปรวมกับเพื่อนก่อนหน้าหน้าหน้าที่เบิกรถอะ
ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ตอนตอนลงสอนอไหมเผื่อเพื่อนโดนจับ
เจ้าคืนเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเป็นอะไร
ตัวแทน บี ซี จังเลยวะ
เป็นอะไรครับคุณตำรวจเป็นอะไรผมงง
อ๋อใจเย็น
หลายทีแล้ว
ดูดักแชทดิมึงดูดักแชทดิใจเย็นกันดิ
ใครใครโดนอันเจอไหมเดี๋ยวอันเจอให้
ล็อกล็อกมือผมทำไมเนี่ย
เขาบอกว่า บี ซี อยู่แลนเหลืองเต็มเลย
ยิงดิยิงตำรวจดิ
อย่าอย่า
ยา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 
ให้
ลงไม่ได้พี่กำลังลงพี่
ไปดิไปดิ
เฉยเร็ว
ตอนรอมันจะเอาผมพี่ลงก่อน
ไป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 เลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยตำรวจแล้วพี่สายฟ้าถอยพี่สายฟ้าถอยพี่สายฟ้าถอยน้องเองปลดแล้ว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 
ไปเลยเหลืองไปเลยมารถมารถมารถ
มาไปไปไป
ดักแชทบอกไปสอนอดักแชทบอกบอกไปสอนอ
โอเคพี่สู
ไปสอนอไปสอนอ
โอ้ยโอ้โห
ขึ้นรถขึ้นรถตำรวจจะจับตำรวจจะจับขึ้นรถเลย
โอ้ยโดนชนอีกแล้ว
เร็วเร็ว
อะไรเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วยน้องไปด้วยดิ
โหลประเทศแตกเหรอ
ใช่
กูบอกให้ออกไม่ออก
บอกให้ สิบรอบ
ไอ้เหี้ย
แตกใช่ไหม
กูแบบตะโกน
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะแตกแล้วผมว่าไปไปหาไปหาที่รวมแล้วก็กม
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนเดี๋ยวคนมันจะแตกเว้ยไม่ใช่หรอก ถ้าแบบโดนจับกันเยอะๆอ่ะ
ต้องตอมาแลนด์